จักโมงแล้วน่ะ แปดโมงครึ่งไป
<laughs> พี่น้องเก้าโมง <laughs> พี่น้องพอชีว่ามาเฮ็ดงาน ตุ๊กข่อยมื้อนี้ตุ๊กข่อยได้ปอกข้าวโพด ปอกข้าวโพดข่อยขายข่อยก็ต้องกันเจ้าของใส่โอ่งใส่เยี่ยมใส่เสื้อแขนยาว ปอกข้าวโพดแห้งเด้อค่ะเด้อปอกข้าวโพดแห้งอันนี้เป็นพันธุ์สตรอเบอรี่คันเว้าให้เข้าใจง่ายๆกับพันธุ์สตรอเบอรี่เนาะค่ะเนาะอยู่ในโกดังจ้า ปอกข้าวโพด พวก อืมข้าวโพดสีสีจังซี่เนาะค่ะเนาะ ปอกข้าวโพด แล้วสิเอาไปขายฝรั่งเขาเจ้าก็สินี่พันธุ์น้อยๆนี่สิได้ปอกมื้อนี้ นี่มันคือหมากสตรอเบอรี่มันคือลูกสตรอเบอรี่เลย พันธุ์น้อยๆนี่ มันขายได้บัดนี้ข้าวโพดแห้งพี่น้อง มันขาย นี่ สีนั่นสีนี่นะคะนะ ฝรั่งเขาเจ้าก็สิซื้อประดับ สิซื้อไปประดับอะไรก็สิไปสอดใส่ในเฮียนในมันสิมีอัน ในเฮียนน้อยแล้วก็ตั้งไว้นะคะนะ โกดัง ถ้าแก้ไฟสตับสปอร์ตเด้ น้ำก็บ่ได้ให้ลูกน้องอึดเด้โค้กเป๊ปซี่สไปซ์ ซื้อมาตุนมาตั้งไว้กินเลยผู้ใดมีปัญญากิน โอ้เลี้ยงน้ำหยิบน้ำก่อน เพราะว่าพ่อแว่ หืม อันนี้สิอยู่เป็นฟาร์มเด้อค่ะเด้อฟาร์ม บ่แม่นหอมปลูกเด้อค่ะอันนี้เป็นฟาร์มเป็นทีพ่อกับแม่เพิ่น เพิ่นเลี้ยงแพะเลี้ยงม้าเนาะค่ะเนาะ
ว่า
ฮะ
เขาสีเขา
เออสีขาว <laughs> สีขาวปานสีขาวเด้พี่น้องปอกบัดนี้ปอกมื้นมากน้อยสิได้ลงลังนี่ค่ะสิได้เอาลงลังนี่เพราะว่า
สีข้าวโพด
ย้ายแล้วกวาดแล้วขี้ฟอกขี้ฝุ่น
มื้อนี้งานในร่มเด้อค่ะเด้อ
งานในร่ม งานในออฟฟิศพี่น้อง <laughs> งานในห้องออฟฟิศ อันนี้ลูกที่มันแบบอันนี้ฝักที่มันแบบอัน ใบบ่มีเขาก็เก็บไว้นี่เนาะค่ะเนาะ เตือนคนไทยที่อยากกิน กินบ่ได้เด้อค่ะเด้ออาจสิคิดว่ามันเป็นแต้มม่วงม่วงแต้มบ้านเขาไม่ใช่ คันเจอเพจใดที่ประกาศขายข้าวโพดข้าวเหนียวบ่แม่นไม่ใช่ แข็งแควหักนะคะสิบอกให้แข็งแควหัก อย่าเชื่ออย่าเชื่อในตาเห็นต้องลองแห้นดู มันบ่แม่นข้าวโพดข้าวเหนียวแต่มันคือสวยๆมันเหมือนซื่อๆพี่น้องค่ะเหมือนมาก ไม่เหมือนอีตรงที่แข็งแข้วหักนี่แหละพี่น้องใช่ละค่ะเฮ็ดงานกันพี่น้องค่ะบ่มีเวลามา เอ่อเฮ็ดคงเฮ็ดคลิปปานใดเพราะว่า เหตุการณ์เฮ็ดงานเฮาก็ยากเนาะพี่น้องโอ้ยขอคายขอเริ่มคายแล้ว